สอนคนว่ายน้ำบนบกอ่ะ
อ๋อ ผมถึงบอกพระอาจารย์ว่า
แล้วผมก็ลงไปว่ายน้ำกับท่านด้วยแล้วก็บอกด้วยเอาทำไมต้องขยับอ่ะ มันมีทุกข์ใช่ไหมให้ท่านไปเรียนรู้อย่างนั้น
อืม
ถ้าผมบอกไปแล้วท่านยังไม่ได้ทำแบบนั้นเนี่ย
อืม
พูดมาตั้งสิบกว่าวันแล้วเนี่ยท่านไม่เคยเห็นท่านก็ไม่รู้หรอก
อืม
ที่ผมนำเสนอเนี่ย
คิดแต่ว่า
จุดประสงค์เพื่อให้ท่านไปเห็นเอง
หัวเราะเลย
แต่ท่านก็ยังไม่เห็นตั้งสิบกว่าวันแล้วมันนั้นต้อง ต้องไป
อืม
อะไรปลดล็อกหรือคลายล็อกตรงนั้นนะที่มันมันล็อกอยู่อะรวมอยู่ที่ใจตรงนั้นอะ มันไม่ได้ออกมารู้กายไม่ได้ออกมารู้ทุกข์ แล้วมันยังสำคัญผิดว่านั่นแหละคือ ความรู้สึกตัว นั่นแหละคือการปฏิบัติ ที่ผมบอกว่านั่นแหละคือ กระบวนการสุดยอดแต่มันเอายอดลง
ครับ
มันไม่ไปไหนหรอก
อ่า
เอามาเรียนรู้กับที่มันเป็นอยู่จริงๆให้ธรรมชาติมันสอนเราบ้าง
ครับ
เพราะท่านสอนมันมานานแล้วสิบกว่าปีแล้วไม่รู้ไม่ไปไหนหรอก นะมาเรียนรู้กับเนี้ยธรรมชาติให้ธรรมชาติมันสอนเรา ทุกนิดทุกหน่อยมันก็รู้แล้วแล้วจะเปลี่ยนจะแก้ก็ จะรู้หรือไม่รู้ก็อีกเหมือนกัน
มัน
ไม่ใช่ทุกแค่ไหนเปลี่ยนได้หรือยังไม่มีหรอกมันไม่มีแค่ไหน
อ๋อ ที่เดี๋ยวก็โอกาสพระอาจารย์ที่พระอาจารย์ว่ามันสอนเราอยู่ที่กายนี่ละอ่าอย่าทิ้งตรงนี้รูป
สอนตั้งแต่ตื่นจนหลับ
กายที่กายนี่ละมันเกิดเกิดที่กายนี่ละทีนี้ผมก็ จับจุดโฟกัสว่าอ๋อตัวตัวอยู่ไหนอารมณ์ก็อยู่นั่นก็หมายถึงกาย รูปนามเราอะ
อ่าและที่ผมนำเสนอว่า
อ๋อ นี่ผมจับตรงนี้ไว้
ท่านเคยไปสำรวม
ครับ
ทำความรู้สึกตัว
ที่ใจ
แล้วก็ไปรวมอยู่ที่ใจ
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลา ที่จะมารู้มารู้ที่กาย
ครับ
รู้ที่อารมณ์ภายนอก
ใช่ใช่
ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ไม่ต้องไปเอาไปรวมอยู่ที่ใจอีกนะ
ใช่อ่านี่
ย้ายถ้ามันรู้รวมย้ายมันออกมา
นี่ผมได้เคล็ดตัวนี้
ย้ายย้ายออกมารู้อารมณ์ข้างนอกนะ
<laughs> ได้เคล็ดตัวนี้เลย
มันเป็นความรู้สึกตัวอยู่สองระดับ
ครับ
ความรู้สึกตัว ตัวผู้ดูอ่ะมันจะรู้อยู่ที่ใจ นะแต่ความรู้สึกตัวอีกอันหนึ่งใจออกมารู้ที่อารมณ์
ใช่
นะ เหมือนกับว่าถ้าหากว่าไปรวมอยู่ที่ใจอ่ะความรู้สึกตัวถ้าไปรวมอยู่ที่ใจตรงนั้นอ่ะ
เป็นความ อืม
มันไม่ได้ออกมารู้ทางกาย
ครับอืม
ไม่ได้ออกมารู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย มันไปรวมนิ่งๆอยู่ที่ใจและสำคัญว่ารู้
อืม
รู้อยู่ที่ใจ ตัวนั้นไม่ใช่สำรวมหรอกไม่ใช่ความรู้สึกตัว
ใช่ อืม
ไม่ใช่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่
มาเรียนรู้กับที่มันไม่รวมบ้างแล้วก็ออกมารู้ว่าทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน แล้วก็มารู้สึกตัวในกายที่ยืนเดินนั่งนอน ถ้าหากว่าเป็นความรู้สึกตัวนะ ไม่ใช่รวมอยู่ที่ใจนะ ความรู้สึกตัวมารู้ที่กาย อย่างตอนเนี้ยรู้สึกยังไงเนี่ย
อืม
ก็มารู้ที่กายที่กำลังนั่งทุกข์ปวดเมื่อยมีไหม เนี่ยก็มารู้ที่กาย ความรู้สึกต้องมารู้อย่างนี้แต่ถ้าไปรวมๆอยู่ที่ใจทำความรู้สึกตัวอยู่ที่ใจไอ้ตัวนั้นไม่ใช่นะ
อืม อืม
ถ้าถ้าเขาไปรวมก็ย้ายออกมา บริหารเขาออกมาตัวนั้นไม่สะดวกหรอก ถ้ามันรู้เป็นรูปเป็นนามความรู้สึกตัวที่ว่าที่รวมที่ใจนะอุ้ยมันไปไกลแล้วไม่วนอยู่อย่างนี้หรอก
<laughs>
เพราะผมเคยเป็นเอ๊ะมันทำมาเกือบสิบปีแล้วไม่ไปไหนมันวนอยู่ที่เดิม
อ่า ใช่ ใช่
ไม่พัฒนาไปไหนหรอก ความเพียรสติสัมปชัญญะก็ไม่มีด้วยนะแต่สำคัญว่ามี สำคัญว่าเนี่ยคือความรู้สึกตัว
ครับ
ที่ผมบอกว่าเนี่ยแหละคือสุดยอดแต่มันเอายอดลง ไม่ไปไหนหรอก แต่ต่อมามาเรียนรู้กับที่เป็นธรรมชาติอ๋อมันรู้นู่นรู้นี่รู้นั่น
ครับ อืม
นะและอีกอย่างมันไม่ได้มีอะไรไม่ได้รวม รู้แล้วก็จบรู้แล้วก็ผ่านอารมณ์ไหนมาก็พร้อมที่จะรู้ ที่อาจารย์ชัยวัฒน์ถามอาจารย์ปานีว่าความรู้สึกตัวคือยังไงอาจารย์ปานีตอบว่ามันรู้กระจาย
ครับ
นะแต่ของท่านน่ะรู้แล้วมันรวมมันนิ่ง
ใช่
มันอยู่ที่ใจมันไม่กระจายออกมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะนั้นให้ใส่ใจความรู้สึกตัวนี้ใหม่รู้กระจาย
อ่า
แล้วไม่คิดว่ามันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกับที่รู้ที่ใจหรอกไม่ได้รู้ดังนั้นรู้แล้วไม่ไปไหน
ครับ
รู้แล้วหยุดแล้วนิ่ง นะรวมพลังแล้วก็เพ่งนะ
อืม
เนี่ยลองไปรวมไปดิแล้วก็เพ่งไปหา
อืมอืม
อารมณ์ยืนเดินนั่งนอน แต่ความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติจะไม่รวมไม่นิ่งแบบนั้น
ใช่
เอาไปเรียนรู้เอาให้การบ้านการวัดไปก็แล้วกัน
ครับ
เอาคนอื่นมีไหมครับ
มีไหมพระอาจารย์
มีอะไรจะเสริมไหมหรือสงสัยอะไร
มีอะไร มีอะไรถามเลย
เอา ให้โอกาสแล้วนะ ใครมีอารมณ์ร่วมกับท่านบ้าง เผื่อยังไงจะได้ช่วยกันแต่ถ้าไม่มีก็เลิก โยมมีไหม ไม่มีอีกเหมือนกัน ขออนุโมทนาสาธุขอให้เจริญในกุศลธรรมในเรื่องการปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ปฏิบัติธรรมได้สะดวกเป็นไปเพื่อความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงอย่าได้ผุดได้เกิดเลยสาธุสาธุสาธุ
นี้มันไปทางสบายเลย
เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ
มันไปไปทางสบายโอ้
นะ แต่ตรงนี้จะรู้สึกรู้ตามธรรมชาติใช่ไหมฮะ ให้ธรรมชาติมันสอนเราบ้างนั่นแหละ
ผมถึงว่าโอ้
ให้ธรรมชาติเป็นครู
ผมนี่
แล้วก็เรียนรู้ตามธรรมชาติ
ไปต่อชีวิต
นะฮะ
ผม เห็นวิธี โอ้รู้รู้รู้เขาคือไม่ต้องไปทำอะไรเขาคือโอ้มันเป็นอย่างนี้ก็พอ
ให้รู้เท่านั้นแหละพอแล้วไม่ต้องไปทำอะไรอีกเพราะทำมานานแล้วไม่ไปไหน
นี่ว่านี่ ยืน
อ่าเดี๋ยวก็ขยับ
ก่อน ก่อนหน้าพระอาจารย์ถือกล้องเดินมาเนาะผม
อ่า
ผมนั่งผมเอาเก้าอี้ลงนั่ง
อ่า
ผมผมขยับ ครั้งที่สองครั้งที่สามผมเอ้า เห็นรู้ทันทีเลยนี่มันขยับเอง
เดี๋ยวเมื่อก่อนก็เป็นอย่างเงี้ยขยับแบบนี้แหละ
ครับมันไม่รู้
แต่ไม่รู้เนี่ยมันไปรวมไปนิ่งอยู่
พอ พอพระเดชพระคุณเดินมามามาคุยพูดคุยผมก็เออพอดีละพระอาจารย์มาจะได้ถามเรื่องอะไร
อืม
ทุกข์อะมันเห็นอย่างนี้เองเออมันเลยว่าอย่างเงี้ยทีนี้พอพอพอเยอะอย่างนี้สักพักหนึ่งเปลี่ยน
นี่เนี่ย อ่า เออมันมีทุกข์แค่ไหนไหมถึงจะเปลี่ยน
มันมีอาการมันมีอาการตรงขยับตรง
<laughs> มันไม่มีทุกข์แค่ไหนเนาะเออมันก็เปลี่ยนแก้โดยอัตโนมัติของมันนั่นแหละ
ตรงแก้ทุกข์ให้ให้ให้มัน เออโอ้ แล้วเห็นเมื่อวานเห็นบ่อยๆเลยวันนี้เออ
อ่า
ก็มันเห็นได้ขณะที่คุยที่อะไร
เออแต่เมื่อก่อนนี้มันไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นเลยนะ
เพราะอะไรจึงไม่เห็น
ยอมรับเลยว่าไม่ไม่มีทางเลย
เพราะมันรวมเพ่งอยู่ที่ใจ มันไม่ได้ออกมารู้ที่กาย
พอพระอาจารย์ว่าให้มันออกมาที่กายนะที่กายนะอะไรก็แล้วแต่
อ่า อ่าต้องออกมารู้ที่กาย
อ่า ผมก็เลยจับ จับเคสตัวนี้
อ่า
มา มามาดูมาสังเกตดูเป็นอย่างนี้เอง
ไอตัวสังเกตนะมันมีอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้ว
มันมีตรงไหนรู้ไหม
ครับอืม
ตรงที่อ่าทำไมมันรู้ว่า
รู้สึกอะ
นึกกับรู้สึกต่างกันอย่างไรไง
ใช่ใช่ใช่นะนะ
เห็นไหมไอตัวรวมกับไอตัวไม่รวมเป็นยังไงนั่นแหละเพราะมีสังเกตมาถึงรู้นะ ไม่ใช่ไปตั้งท่าสังเกตอีกนะถ้าไปตั้งท่าจะสังเกตให้เขารู้เช่นทุกข์แค่ไหนจะเปลี่ยนได้หรือยังโน่นนี่นั่นมันไม่ใช่หรอก
ไม่ได้ ไปทำอีกแล้ว
ไม่มี
ไปทำรูป
มันไม่มีแค่ไหนใช่ไหม
ครับ
เวลาเปลี่ยนเวลาแก้เปลี่ยนแก้อัตโนมัติเลย เนี่ยที่ผมนำเสนอว่าให้มาเรียนรู้กับธรรมชาติบ้าง ให้ธรรมชาติมันสอนเรา
คือ
พอเราสอนมันมานานแล้วไม่ไปไหนหรอกไม่รู้หรอกเห็นไหมฮะ เนี่ยให้ธรรมชาติสอนเรา นะฮะ
ผมผมจึงว่า โอ้ท่านออกไปนี่ผมยังเสียดายแทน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 นะ
เสียหายแทนใคร
จะได้แทนผม
ผมยังเสียดาย
อ๋อเสียดายแทนนั่นอ้อมมาเหรอ
ที่ ที่ เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันได้ถามจ่าๆแล้วแล้วทีนี้
อ๋อ เออ
เราต้องฟังคำคำบอกดีๆ
อ่า
ท่านพูดถึงอะไร ให้ให้รู้สึกที่กายที่กายที่กาย
อ่าอ่าอ่า
มันจะรู้สึกด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่แต่เอากายเป็นที่ตั้ง
ใช่ใช่ อ่ามารู้อารมณ์ภายนอก
อา อารมณ์ภายนอก
ไม่ใช่รู้อยู่ที่ใจ
อืม อ่า
แล้วก็จะต่างกันที่รู้อยู่ที่ใจมันไม่ออกมารู้กับกายหรอกไม่รู้ทุกข์หรอก
ถ้ารู้ ถ้ารู้อยู่ที่ใจรู้ไปรู้มามันนึกเอาทีนี้
เออ อ่า
นึกรู้สึกทีนี้นี่
เออเนี่ยต้องถึงความรู้สึก
นี่นี่นี่ ครับ
เนี่ยนึกกับรู้สึกต่างกันอย่างไร
ครับ
เบสิกเบื้องต้น
ผมนึกว่าโอ้
นะไหมฮะ เนี่ยทำไมต้องเอาจีวรออก เหงื่อออกแล้วใช่ไหม
มันไม่ถนัด
ใช่ครับใช่ครับใช่
<laughs> มันทุกข์แล้วใช่ไหมต้องนึกไหมอย่างเงี้ยฮะ
ได้ครับ ได้ครับสาธุครับหรือไปไปที่กุฏิพระอาจารย์ก็ได้ครับ
เอาอะไร
จะจะกราบลาพระอาจารย์นะครับ ผมจะกลับมา
จะกลับไปไหน
อาจารย์วรชาติจะแค่จะมากราบลาผมเฉยๆครับ
อ๋อเหรอ
จะเดินทางด้วย
อ่า จะเดินทาง
เออไปเล่นนั่นก็ได้ฮะ
อ้าว
ครับ
ได้ได้ได้